ไงวันแรกเป็นไง
ก็ดีพอจะเที่ยวแล้วแล้วก็ไปนอน
เจออะไรบ้าง นอกจากวัดแล้วเจออะไรอีก
กลับไปเรื่อยๆไปนอนอยู่โรงแรม
เตโรงแรมอะเป็นยังไงโรงแรมแพงไหมสวยไหม
ก็พาไปขึ้นดอยอินทนนท์
ดอยยัง อ๋อดอยอินทนนท์
อืม
โอ้ดอยอินทนนท์ขึ้นไปแล้วดอยสุเทพที่มีพระธาตุใช่ไหมพระธาตุดอยสุเทพหรือดอยอินทนนท์
เออ ดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์อ๋อ อินทนนท์
ก็ไปหาอีก่ออีก
เตได้ถ่ายรูปกับอีกอบบ่
เขา บอกว่าท้ายเล็กน้อยเป็นทหาร
อ่ามามาสัมภาษณ์หน่อยแล้ว
เขาสัมภาษณ์คุณ
ที่ไปเชียงใหม่เชียงรายไปเจออะไรบ้างที่ประทับใจ
ที่ประทับใจไปไหว้พระพุทธชินราชพิษณุโลกจ้ะ
เออแม่นหน่อย
เออแล้วไงอีก
ลูก
แล้วก็ไป
คน คนหลายหลายคือทำการเนี่ย
ไป อ่า
ไหนอีก
ดอยสุเทพ
อ่าดอยสุเทพนั่งขึ้นลิฟต์ใช่ไหม
พา ไปเออขึ้นลิฟต์จ้ะ
อ๋อเราไปมาแล้วดอยสุเทพ
อืม ไปแล้ว
แล้วไงอีก
พาพาแม่อูไปซื้อพวกถุงย่ามพวกกระเป๋าพวกอะไร
อ๋อได้ย่ามมาเยอะไหมจ๊ะ
เยอะจ้ะเยอะ เอ่อดอยดอยตุงเนาะไหมเนาะ
อืม
ดอยตุง
ดอยสูงไปซื้อยาม
เออ
อ๋อดอยตุง
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเชียงรายจะวัดสวยงามมากเลยนะชื่อวัดร่องขุน
เคยไปแล้วจ้าเคยไปแล้วจ้า
อ๋อกูเคยไปแล้วติ
จ้าเคย
ที่ว่ามีเงินสีขาวสี
ธรรมศาสตร์พาไปจ้ะจ้ะเออนั่นแหละนั่นแหละจ้า
สีขาวสี
สีฟ้าเออ
โอเค
สีน้ำเงินเนาะ
เออ
อืม
จ้า
งาม
แล้วไปตรงไหนอีกจ๊ะ
แล้วก็วัดซ่อนแก้วอ่ะวัดซ่อนแก้ว
อ๋อวัดซ่อนแก้วไม่เคยไปเป็นไงวัดซ่อนแก้วทำไมชื่อว่าวัดซ่อนแก้ว
มีพระเรียงกัน สามสี่องค์ก็แม่เนาะ
อ
ห้าองค์เป็นสั้นๆ
ืม
องค์องค์ใหญ่องค์กลางองค์เล็ก
อ๋อ
แต่ว่ามันงามงามเข้าไปในหันร่มรื่นอยู่ร่ม
ตรงไหนงามวัดซ่อนแก้วเหรอยาย
เนี่ยมันอยู่ติดถนนน้อยๆ
คือสิ
เออ
วัด
งามเถอะ
ที่ติดถนนเล็ก
ซ่อนแก้วนั่น
เตเตซ่อนแก้วเต
เออ ซ่อนแก้ว
งามตรงพระเหรอ
เออ
อ่า
เต
งามพระงาม
ตรงพระแยกค่ะ
เตได้ถ่ายรูปมาใช่ไหม
ขั้วใช้บ่
ผู้ถ่ายอยู่จ้ะ
อ๋อครูถ่ายอยู่อืม
คนปานเอาบุญ
แล้ว แล้วก็มามาดูเมืองลับแลมันเมืองลับแลไม่มีอะไรหรอก
เมืองลับแลคืออะไรเมืองลับแลเป็นยังไงเป็นยังไงเมืองลับแล
อุตรดิตถ์จ้ะเป็นเมือง เป็นเมืองที่ยังไงยาย
บ่มีหยังดอกเขา
ไม่มีอะไร
จำลองไว้ซื่อ
จำลองไว้เฉยๆจ้ะ
เขาเป็นเมืองจำลองใช่ไหม
เมืองจำลองเอาตรงดีๆเนาะเอาตรงดีๆ
เอาตรงดีๆตรงดีๆมีตรงไหนบ้างของกินล่ะ
ของกิน ของกินก็เยอะจ้ะเพชรบูรณ์นี่ก็มีมะขามก็ได้มะขามมาด้วย
อืมได้อะไรมาอีกของกิน
ได้ได้ฟักทอง
ฟักทองฟักทองแบบไหน
ฟักทองเป็นลูกใหญ่เบ้อเลย
บอกง่ายๆ
อ๋อฟักทองลูกใหญ่
เออฟักทองลูกใหญ่
ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกละกี่บาทยาย
ร้อยน้อยเท่าไหร่
อืม
ร้อยยี่สิบสองน้อยบอกง่ายเหมือน
อืม
อ๋
บ้านเราเที่ยว
นี่นี่สิบบาท
อ
มาเอาไปหนึ่ง
อืม เยอะมากไปหนึ่งเลย
อ๋อโอเคโอเค
อืมแล้วก็ได้เสื้อผ้ามาเยอะแยะเลย
เสื้อผ้ามาเสื้อผ้า
โอ้
เสื้อผ้า
พวกเสื้อพวกเอ่อเสื้อสีขาว
อ๋อ
ผู้ว่าไปเรียกเอาแล้วกูติ๋ว
เสื้อ ฝ้ายเสื้ออะไรอย่างนี้แหละอืม
ซื้อมาเยอะ ซื้อมาขายเหรอ
ซื้อมาขายซื้อมา
คือมาขาย
อ๋อ
เผื่อครูติ๋วด้วยแหละถ้าครูติ๋วอยากได้ก็ไปเอาที่ครูติ๋ว
อ๋ออยู่ที่ไหนอยู่ที่ครู
เออที่
อ๋อ ซื้อมาเยอะอ๋อ
อืมซื้อมาเยอะ
จะมาซื้อเปิดร้านใช่ไหม
จ้าจะมาเปิดร้านอืม
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
คือสิเบิดเงินหลายเนาะ
เมื่อไหร่
เต
เออ
หลายหมื่นอยู่ดิหรือ
หลายหมื่นอยู่
เตหลายอีหลีติ
อืม อืม